เฮ้ยแก เห็นโพสต์นี้เปล่า
โพสต์อะไรวะ
เอาก็อันนี้ไง แม่งโคตรตลกเลยอะไรของมันก็ไม่รู้
อืมแกใจเย็นๆนะแน่ใจนะว่าเป็นเรื่องจริงอะ
อืมคนไลค์โพสต์เยอะขนาดนั้นอ่ะก็คงจริงอยู่แหละ
แกลองไปถามเจ้าตัวดูก่อนไหมว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เออว่ะยังไม่ได้ถามเลยอ่ะ
งั้นก็ ไปถามก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งแน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงเลย
อืมขอโทษนะลืมคิดไปเลยอ่ะ แกเรื่องที่ส่งให้เมื่อวานเป็นไงบ้างวะ
เรื่องไหนวะ
ก็ที่ส่งให้เมื่อวานไง
อ๋อคลิปที่ส่งให้อะนะ
อืม
ทำไมอะ
โคตรตลกเลยอ่ะ
หรอไม่เห็นตลกเลยอะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันเป็นคลิปที่คนอื่นเจ็บอะไม่สงสารเขาหรอเราอาจจะสนุกแต่เขาอาจจะไม่คิดว่ามันดีไหมอะ
ก็ไม่อ่ะ
นั่นไงมันเป็นเรื่องไม่ดีอะต่อไปก็ถ้าจะส่งหรือว่าจะแชร์อะไรก็คิดสักนิดนึงนะ แล้วส่งมาให้ดูทำไมอะ
เอ้าไม่พูดงี้อ่ะเราก็แค่อยากให้แกดูแกมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะ
ไม่หรอกใจเย็นๆก็นั่นแหละมันจะมีประโยชน์ไหมล่ะมันจะดีต่อทั้งตัวเราหรือว่าสังคมไหม ดูไปก็ไม่มีประโยชน์สาระก็ไม่ได้แล้วยังจะส่งให้คนอื่นดูอีก
อืมมันก็จริงอย่างที่แกบอกอ่ะเราก็แค่คิดว่ามันเป็นเรื่องตลกไร้สาระอะเราไม่ทันได้คิดอะไรมากขอโทษนะคราวหน้าคราวหลังอ่ะจะคิดก่อนที่จะโพสต์จะชัวร์ก่อนที่จะแชร์ขอบใจแกนะที่เตือนสติเราอ่ะ
อืมไม่เป็นไรนะเพื่อนกันก็ช่วยกันเรื่องธรรมดา เห็นไหมคะ สังคมในตอนนี้มันเปลี่ยนไป ไม่สามารถแยกแยะจริงเท็จได้ ไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้อื่น และขาดจิตสำนึกในการใช้สื่อ แต่ทว่า ถ้าหากเราใช้หลักเครื่องกรองสามชั้น ได้แก่ ความจริง ความดี และมีประโยชน์มาพิจารณา เพียงเท่านี้ การใช้สื่อจะปลอดภัยได้ประโยชน์ทั้งตัวเราเองและคนรอบข้าง